ฟังไว้นะ ท่านได้ตรัสไว้ว่า บุญนี้ ทำแล้วย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ โดยไม่ต้องสงสัย สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีธรรมะ มีเรื่องราวดีๆที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ มงคลที่ ยี่สิบห้า พญานกแขกเต้ามีความกตัญญู ผู้ใด เลี้ยงบำรุง บิดามารดาด้วยข้าวและน้ำ ผู้นั้นตายไปภพหน้าย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์โดยไม่ต้องสงสัย ท่านผู้ฟังครับ เราทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้ มีสิ่งที่ต้องศึกษาควบคู่กันไปอยู่สองประการ คือการศึกษาวิชาความรู้ในทางโลก และการศึกษาวิชาในทางธรรม การศึกษาความรู้ทางโลกมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้เรารู้จักวิธีการแสวงหาปัจจัยสี่ มาเลี้ยงตนเอง และครอบครัว ทำให้เราสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขในระดับหนึ่ง ส่วนการศึกษาความรู้ในทางธรรม มีจุดมุ่งหมายเพื่อฝึกฝนอบรมจิตใจของเราให้สะอาดบริสุทธิ์ อันจะส่งผลให้เราได้เข้าถึงแหล่งของความรู้ที่สมบูรณ์ เป็นความรู้เพื่อความหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ได้เข้าถึงความสุขอันแท้จริงที่มีอยู่ภายใน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ในตกะชาดกว่า ผู้ใดบำรุงเลี้ยงมารดาบิดา ด้วยข้าวและด้วยน้ำ ผู้นั้นตายไปสู่ภพหน้าย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์โดยไม่ต้องสงสัย ในสมัยพุทธกาล มีผู้เฒ่าสองสามีภรรยา มีลูกชายซึ่งบวชเป็นพระอยู่ใน วัดพระเชตวัน ผู้เฒ่าทั้งสองได้รับกรรม ลำบากในการแสวงหาอาหาร ร่างกายก็ผายผอม ไม่มีเรี่ยวแรงที่จะทำงานหาเลี้ยงชีพได้ด้วยตนเอง พระลูกชายซึ่งมีความ กตัญญูจึงนำอาหารที่ได้จากการบิณฑบาต มาเลี้ยงท่านทั้งสองทุกวัน พระบรมศาสดาทรงทราบถึงเรื่องนี้จึงตรัสเรียกภิกษุรูปนั้นมาและทรงถามว่า ดูก่อนภิกษุ เธอบิณฑบาตมาเลี้ยงบิดามารดาของเธอจริงหรือ ภิกษุรูปนั้นทูลตอบว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ จริงพระเจ้าค่ะ พระพุทธองค์จึงตรัสสรรเสริญว่าดีแล้วภิกขุ แม้แต่บัณฑิตในกาลก่อนเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็ยังเลี้ยงดูพ่อแม่ที่แก่แล้ว ด้วยอาหารที่หามาด้วยจะงอยปาก ทรงระลึกชาติหนหลังแล้วนำมาเล่าเรื่องในอดีตมาตรัสเล่าให้ภิกษุทั้งหลายฟังไว้ว่า ในอดีตมีนกแขกเต้าฝูงใหญ่อาศัยอยู่ในป่างิ้ว บนยอดเขาแห่งหนึ่ง ครั้นหนึ่งพระโพธิสัตว์ได้ถือกำเนิด เป็นลูกของพญานกแขกเต้า เมื่อเติบโตขึ้นมีรูปร่างงดงาม สมบูรณ์ด้วยพละกำลังและสติปัญญา เมื่อบิดาของพระโพธิสัตว์แก่ชราลง จึงแต่งตั้งให้พระโพธิสัตว์ เป็นจ่าฝูงปกครอง นกเหล่านั้น ด้วยความกตัญญูพญานกแขกเต้า จึงออกไปหาอาหารมาเลี้ยงบิดามารดา ไม่ยอมให้บิดามารดาได้รับความลำบากในการหาอาหาร ให้พักอยู่ในรัง และตนก็ปกครองฝูงนกแขกเต้า โดยนำฝูงนกไปสู่ป่าหิมพานต์ เพื่อให้หากินข้าวสาลีในป่า พอกินอิ่มแล้วก็คาบอาหารมาฝากให้บิดามารดา วันหนึ่งฝูงนกได้พากันไปกินข้าวสาลีในไร่ข้าวสาลีของชาวมคธ คนดูแลไร่ จึงวิ่งออกมาไล่นก แม้วิ่งกลับไปกลับมาพยายามที่จะไล่นกออกไป แต่ไม่สามารถจะไล่ได้ เพราะนกมีจำนวนมากมายเหลือเกิน พวกนกได้พากันจิกกินข้าวสาลีจนอิ่มหนำสำราญ แล้วก็บินกลับไป ส่วนพญานกก็จะรวบรวมข้าวสาลี แล้วคาบมาเพื่อให้บิดามารดาเป็นประจำ วันต่อมาฝูงนกแขกเต้าก็พากันไปที่ไร่ข้าวสาลีนั่นอีก คนดูแลไร่ข้าวสาลี ก็วิ่งออกมาไล่พวกนกอีกแต่ไม่สำเร็จ จึงคิดว่าถ้าพวกนกพากันมากินข้าวสาลีทุกวัน ข้าวสาลีต้องหมดไร่แน่ จึงไปบอกแก่พราหมณ์ผู้เป็นเจ้าของ เมื่อไปถึงพราหมณ์ก็ถามว่าเป็นอย่างไร ข้าวสาลีสมบูรณ์ดีหรือ เขาตอบว่านายท่าน ข้าวสาลีก็สมบูรณ์ดี แต่มีฝูงนกแขกเต้าได้พากันมากินข้าวในไร่ของท่าน พอข้าพเจ้าเข้าไปไล่มันก็บินหนีไป แล้ววกกลับมากินอีก แต่มีพญานกแขกเต้าตัวหนึ่ง สวยกว่าทุกตัว พอกินเสร็จแล้วก็คาบข้าวสาลีกลับไปด้วย พราหมณ์ฟังแล้ว ก็นึกชอบพญานกแขกเต้าขึ้นมา จึงบอกว่า เจ้าจงใช้บ่วงดักจับพญานกมาให้เรา วันรุ่งขึ้นคนเฝ้าไร่ จึงใช้บ่วงดักพญานกแขกเต้า ในที่ที่คิดว่าพญานกจะลงมากินข้าวสาลี เพราะได้สังเกตเห็นพญานกมักจะบินลงมาที่เดิมทุกวัน วันต่อมาพญานกแขกเต้าก็ร่อนลงมาที่เดิมอีก จึงติดบ่วงที่วางดักไว้ เมื่อรู้ว่าตนเองติดบ่วงแล้วก็คิดว่า ถ้าเราส่งเสียงร้องเอะอะในเวลานี้ พวกญาติของเราก็จะตกใจบินหนีไป โดยไม่ได้กินข้าวสาลี เราต้องอดกลั้นไว้ จนกว่าพวกญาติจะกินอิ่ม เมื่อรู้ว่าพวกนกกินอิ่มแล้ว จึงได้ส่งเสียงร้องออกมา นกเหล่านั้นรู้ว่ามีอันตรายเกิดขึ้น ก็ตกใจพากันบินหนีไปหมด คนเฝ้าไร่ได้ยินเสียงร้องของนกเหล่านั้น ก็ลงจากกระท่อมไปวางบ่วง เห็นพญานกแขกเต้าก็จับมัดขาทั้งสองไว้ แล้วก็นำไปให้พราหมณ์ เมื่อพราหมณ์เห็นพญานกแล้ว ก็อุ้มมานั่งบนตักด้วยความรัก แล้วกล่าวว่า นกแขกเต้าเอ๋ย ท้องเจ้าคงจะใหญ่กว่าท้องของนกตัวอื่นเป็นแน่ ถึงกินข้าวของเราแล้วยังคาบเอากลับไปอีก เจ้ามีช้างสำหรับเก็บข้าวไว้หรือ หรือว่าเรามีเวรต่อกันมาก่อน พญานกแขกเต้าได้ฟังดังนั้น จึงกล่าวว่า ข้าพเจ้ามิได้มีเวรกับท่าน ช้างของข้าพเจ้าก็ไม่มี แต่ข้าพเจ้านำเอาข้าวสาลีนี้ไปเปลื้องหนี้เก่า ให้เขากู้หนี้ใหม่ และฝังขุมทรัพย์ไว้ที่ป่างิ้วนั้น พราหมณ์เกิดความสงสัยจึงถามว่า การให้กู้หนี้ของเจ้าเป็นอย่างไร การเปลื้องหนี้ของเจ้าเป็นอย่างไร และเจ้าฝังขุมทรัพย์ไว้อย่างไร ข้าแต่พราหมณ์ ลูกน้อยของข้าพเจ้าก็ยังเล็กอยู่ จนปีกยังไม่ขึ้น เมื่อข้าพเจ้าเลี้ยงบุตรเหล่านี้ ถ้าเขารู้บุญคุณ เขาก็จะเลี้ยงดูข้าพเจ้าบ้าง ในยามที่แก่ชรา เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงเป็นผู้ให้บุตรเหล่านี้กู้หนี้ ส่วนมารดาและบิดาของข้าพเจ้าแก่แล้ว ข้าพเจ้าคาบเอาข้าวสาลีไปด้วยจะงอยปาก เพื่อเลี้ยงท่านทั้งสอง จึงชื่อได้ว่าเปลื้องหนี้ และที่ในป่านั้น มีพวกนกหนึ่งที่มีขนปีกหลุดหมดแล้ว เป็นนกทุกคนละภาพ ข้าพเจ้าต้องการบุญ จึงได้ให้ข้าวสาลีแก่นกเหล่านั้น เพราะบัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่าการทำบุญนั่นเป็นขุมทรัพย์ การฝังขุมทรัพย์ไว้ของข้าพเจ้าก็เป็นเช่นนี้ พราหมณ์ฟังพญานกแล้ว ก็มีจิตเลื่อมใสกล่าวว่า เจ้าเป็นนกที่มีคุณธรรม มนุษย์บางพวกยังไม่รู้จักบุญคุณคนเลย ตั้งแต่นี้ต่อไป เจ้าพร้อมกับหมู่ญาติจงกินข้าวสาลีในไร่ของข้าพเจ้า ตามต้องการเถิด เราปรารถนาจะขอเห็นเจ้าอีก การที่ได้เห็นเจ้าถือว่าเป็นสิริมงคล และเจ้าก็เป็นที่พอใจของเรา พราหมณ์อ้อนวอน พระมหาสัตว์อย่างนี้ แล้วมองดูด้วยจิตอันอ่อนโยน ประหนึ่งมองดูลูกรัก ได้แกะเชือกที่มัดข้อเท้าออก ทาเท้าทั้งคู่ด้วยน้ำมันที่หุงแล้วร้อยครั้ง ให้พญานกเกาะบนตังที่งดงามวิจิตร แล้วให้บริโภคข้าวตอก คลุกน้ำผึ้งในจานทอง ให้ดื่มน้ำเจือน้ำตาลกรวดที่มีรสเลิศ หลังจากนั้นพญานกแขกเต้าก็กล่าวว่า ข้าแต่พราหมณ์ ข้าพเจ้าได้กินและดื่มในที่อยู่ของท่าน ข้าพเจ้าจะมาพำนักในที่ของท่านทุกวัน ขอท่านจงให้ทานอย่างสม่ำเสมอ ในสัมมณพราหมณ์ผู้ทรงธรรม และจงเลี้ยงดูบิดามารดาผู้แก่เฒ่า ด้วยความกตัญญูเถิด แล้วก็บินกลับไป พร้อมกับคาบอาหารไปฝากบิดามารดา เมื่อพระบรมศาสดาทรงเล่าเรื่องในอดีตจบลง ภิกษุผู้เลี้ยงดูบิดามารดา มีดวงตาเห็นธรรมได้บรรลุโสดาบันปัตติผล ในที่นั่นเอง เราจะเห็นว่าความกตัญญูเป็นคุณธรรมของบัณฑิต ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสรรเสริญ แม้นกแขกเต้าจะเป็นเพียงสัตว์เดียรัจฉาน ยังมีความกตัญญูรู้คุณต่อบิดามารดาถึงเพียงนี้ เราได้ชื่อว่าเป็นมนุษย์ เป็นผู้มีบุญและมีคุณธรรม เราควรจะใช้กายมนุษย์นี้สร้างความดีให้คุ้มค่ามากที่สุด ให้สมกับที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ และพบคำสอนอันประเสริฐในพระพุทธศาสนา ดังนั้นผู้ที่มีความกตัญญูกตเวที คือรู้อุปการะคุณของผู้ที่มีต่อตน แล้วหาโอกาสตอบแทนคุณของท่าน จึงได้ชื่อว่า ดำเนินตามแบบแผนของบัณฑิตในกาลก่อน บุญกุศลจะเกิดขึ้นอย่างมหาศาล เพราะเป็นการทดแทนพระคุณด้วยจิตที่บริสุทธิ์ มีดวงตาปัญญาตรองเห็นคุณงามความดีของผู้มีอุปการะ คุณธรรมในตัวของคุณ จึงเริ่มเพิ่มพูนขึ้นมาในจิตใจ และจะเป็นทางมาแห่งคุณธรรมอื่นๆอีกมาก เป็นเหตุให้สามารถบรรลุธรรมได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน ความดีหรือบุญกุศลที่เราทำทั้งหมดนั้น ไม่ได้เป็นไปเพื่อจุดประสงค์อื่น แต่เป็นไปเพื่อการบรรลุมรรคผลนิพพาน เพื่อให้ไปถึงที่สุดแห่งธรรม และแหล่งกำเนิดของบุญ หรือความดีทั้งหลายจะปรากฏอยู่ที่ศูนย์กลางฐานที่เจ็ด ดังนั้นเราจะต้องฝึกฝนใจของเราให้มาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้อย่างสม่ำเสมอในทุกๆวันทุกๆอิริยาบถ ครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องครูกลดนะครับ เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ครับท่านผู้ฟังผมเชื่อเหลือเกินว่าหากท่านผู้ฟังอย่างเชื่อมั่นและยึดมั่นในความดี สิ่งดีๆย่อมจะเกิดกับตัวท่านทุกท่านแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้กระผมขอบคุณและสวัสดีครับ